เคยสงสัยไหมว่าจะเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดได้อย่างไร ในวิดีโอนี้เรามี เจ็ด วิธีเร่งด่วนมาฝาก วิธีแรกคือการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีต่อวัน วิธีที่ สอง เน้นกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยลดการสะสมของไขมันในหลอดเลือด วิธีที่ สาม ดื่มน้ำให้เพียงพอทุกวัน ช่วยให้ระบบการเผาผลาญทำงานดีขึ้น วิธีที่ สี่ ละเว้นการบริโภคน้ำตาลและอาหารทอด วิธีที่ ห้า นอนหลับให้เพียงพอ ส่งผลดีต่อการเผาผลาญไขมัน วิธีที่ หก ฝึกความยืดหยุ่นและโยคะ ช่วยลดความเครียดและเพิ่มการเผาผลาญ วิธีที่ เจ็ด ทานอาหารเสริมที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ หากคุณทำตามวิธีเหล่านี้ได้ก็จะเห็นผลในเร็ววัน ถูกใจวิดีโอนี้หรือไม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้